สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ Toyota AE 110 นะคะ เครื่องยนต์ 5A นะคะ 1,500 cc ค่ะ เครื่องดีนะคะ แห้งๆเลยนะคะทุกคน ไม่มันไม่เยิ้มนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ขับทางไกลได้สบายเลยค่ะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มๆ เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะคะ ราคา 48,000 บาทนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ สีเงางามนะคะ มีกระโปรงหน้านะคะ มีสีลอกนิดหน่อยนะคะ ก็ไปเก็บสีเอาหน่อยเนาะ ภายในนะคะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยค่ะ แผงประตูสวยๆนะคะ ช่วงล่างก็ดีนะคะ เลี้ยวสุดซ้ายขวาไม่ดัง ราคา 48,000 บาทนี้ลดได้นิดหน่อยนะคะ ภาษีปี 65 นะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถได้ที่บางบัวทองนะคะ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเจรจาหรือคุยต่อรองกับเจ้าของนะคะ สามารถคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ โทรไปหาเจ้าของกันได้เลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ Toyota Corolla นะคะ 48,000 บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ